ยายจึงมีสิทธิ์ที่จะประกาศว่ายายจะไม่สนับสนุนและไม่เชียร์พรรครวมไทยสร้างชาติอีกต่อไป เมื่อยายทราบว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ จะไปร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย แน่นอนค่ะ ยายเคารพการตัดสินใจของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ เช่นเดียวกัน ยายก็เคารพเสียงของตัวเอง ที่ยายเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติ ด้วยเหตุผล 3 ประการคือ 1. เพราะยายเกลียดพรรคเพื่อไทย 2. เพราะยายเกลียดพรรคก้าวไกล และ 3. เพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติมีลุงตู่ เมื่อรวมไทยสร้างชาติประกาศจะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย บางคนก็บอกว่า มันมีอยู่2ทางเลือก ก็คือร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย หรือจะไปเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกล แต่สำหรับยาย ยายมองว่าไม่จำเป็นต้องจับมือกับใคร พรรครวมไทยสร้างชาติสามารถเป็นเอกเทศได้ เป็นเอกภาพได้ เป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีคุณภาพได้ ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล อันนี้คือมุมของยายนะคะ บางคนบอกว่ามันเป็นเหตุผลในการที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง แต่สำหรับยาย ยายมองว่าถ้าการก้าวข้ามความขัดแย้ง คือการจับมือกับพรรคการเมือง ซึ่งเคยมีประวัติที่นายกรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรี มีคดีติดตัวมากที่สุด การก้าวข้ามความขัดแย้งกับพรรค ที่เคยประกาศ MOU จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคที่มีแนวทางในการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ พรรค ที่ประกาศจุดยืนเป็นอันดับแรกของผลงานนั่นก็คือการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง พรรคที่เคยมีประวัติในการเผาบ้านเผาเมืองมาก่อน ใครจะก้าวข้ามความขัดแย้งก็เชิญตามสบายนะคะ แต่ยายขออนุญาตไม่ก้าวข้ามค่ะ เพราะว่าอดีตมันค่อนข้างฝังใจในอุดมการณ์ของยายเช่นเดียวกัน แน่นอนค่ะ ถ้าใคร นะคะมองว่า มันเป็นวิธีการเป็นวิถีที่ถูกต้องแล้วและเคารพการตัดสินใจของพรรครวมไทยสร้างชาติ ยายก็เคารพเช่นเดียวกันค่ะ แต่ยายก็เคารพเสียงของตัวเองเช่นเดียวกัน ดังนั้นยายจึงมีสิทธิ์ที่จะประกาศว่ายายจะไม่สนับสนุนและไม่เชียร์พรรครวมไทยสร้างชาติอีกต่อไป เพราะยายไม่ได้เล่นการเมือง และในความรู้สึกของยาย ยายไม่สนใจเกมการเมืองเลยค่ะ ดังนั้นก็ ขอให้ทุกคนที่สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติและมองว่ามันเป็นวิถีที่ถูกต้องเป็นวิถีที่ควรจะต้องทำก็เชิญสนับสนุนกันต่อไปแต่สำหรับยายยายก็ขอมองอยู่ห่างๆก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ฟังยายค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะ แรมโบ้อีสานคือเสื้อแดงนปช.เก่าเลยนะคะ เราผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไรฝากไว้ให้คิด ขอบคุณที่ฝากไว้ให้คิดนะคะและยายก็คิดแล้วว่าบริบทมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง คุณแรมโบ้นปช.เก่าแดงจ๋าเก่า เขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจและเขามองเห็นคุณงามความดีของลุงตู่เขามองเห็นคุณงามความดีของสถาบันพระมหากษัตริย์เขาจึงมาเข้าร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับลุงตู่ค่ะ ส่วนคำถามคือ แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจ หรือยังคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมแต่เช้านะครับตรงกับวันพฤหัสบดีที่24สิงหาคม พุทธศักราช2566 24 สิงหาวันพฤหัสแล้ว เสียงอาจจะแห้งไปนิดนึง มันเซ็กซี่ดีเพราะผม <coughs> ขอไปด้วยครับไปตากฝนมา ชอบเล่นน้ำฝน คืออย่างนี้เอาเรื่องข่าวคราวที่เมากันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้ แล้วผมเอามาขึ้นหัว หักเหลี่ยมโหดระหว่างประยุทธ์กับประวิตร ถ้าใครไปดู การประชุมสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี ท่านจะเห็น ถึงตอนเรียกพลเอก ปรีชาจันทร์โอชาเห็นชอบครับ กล้านรงค์จันทิกเห็นชอบครับ อันนี้คือสายประยุทธ์นะ ล็อกมันเลยถล่มทลายเศรษฐาได้ไปคะแนนตั้ง400กว่า พอสายประวิตร เป็นยังไงเงียบฉี่เลย งดออกเสียงครับ ไม่เห็นด้วยครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเงียบครับ ไม่ได้เข้าประชุม เหตุนี้มันเกิดขึ้น ตั้งแต่ก่อน วันที่จะ มีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเศรษฐาเป็นนายก แล้วสวซีกพลเอกประยุทธ์ ได้ประชุมกันตอนเที่ยงและกลับลำกันตอนเที่ยงของวันที่ 22 ก็เป็นที่มาของ นายกรัฐมนตรีคนที่30ที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน จะได้ไม่ได้ยังไม่รู้ยังเป็นปัญหากันอยู่ครับ จะเป็นสายบัวลอเกอร์หรือเปล่าไม่ทราบ นะ หรือจะเป็นรัฐบาลฝนตกขี้หมูไหลหรือเปล่าไม่ทราบ เรื่องนี้ ท่านฟังให้ดีๆ สำนักข่าวหลายสำนักได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ ให้ชาวบ้านฟัง ถามว่ามันเป็นยังไงเขาบอกเป็นอย่างนี้พี่บุญรวี คือสองพี่น้อง ที่ไม่ได้คลานตามกันมาเนี่ย มันมีความคับแค้นใจกันมาก่อน ที่พี่ป้อม ทีมบ้านป่ารอยต่อ คิดจะล้มนายกประยุทธ์ แล้วก็นำมาสู่เกมขวางพลเอกประวิตรไม่ให้คิดเกินฝัน เป็นเกมนะเป็นเกมแถมได้แก้แค้นส่วนตัวอีก ฉะนั้นศึกสุดท้ายเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาประยุทธ์กับประวิตร เขาบอกว่าจบลงท่ามกลางความพ่ายแพ้ของพี่น้องสองปอเลยจ้ะ เพื่อไทยเอาไปกินแต่วันนี้ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ มันมีเรื่องพันลึกเกิดขึ้นอีกสำหรับพรรคเพื่อไทย ทีนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมือง กว่าจะจบดีลข้ามขั้ว กว่าจะจบดีลข้ามขั้วแต่ละฝ่าย ก็ต้องเดิมพัน ต้นทุนทางการเมืองมันสูงครับ กลเกมทางการเมืองเรื่องต่อรองกดดันจนนาทีสุดท้าย ของวันอังคารก่อนจะโหวตเมื่อบ่าย 3 โมง ถึงแม้จะได้รัฐบาลเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีคนใหม่แบบม้วนเดียวจบ ถ้ามาดู เบื้องลึกเบื้องลับ จะเห็นว่าหลังฉาก กว่าจะมาถึงจุดนี้มีความเคลื่อนไหวที่แสดงพลังกัน ที่ไม่มีใครยอมใคร ก่อนจะโหวตคุณเศรษฐาทวีสินนั่งเก้าอี้นายกมีกระแสข่าวว่า ลุงป้อมเนี่ย หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเรียกสสเรียกสวสายบ้านป่ารอยต่อ ให้กลับหลังหันเว้ย พร้อมกับ ส่งสัญญาณให้งดโหวตเศรษฐา ส่งสัญญาณทั้งวันเลยเมื่อวันอังคาร ถามว่าทำไม เขาบอกว่าประวิตรไม่พอใจดีล ที่เข้าร่วมรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐซึ่งได้โควต้ารัฐมนตรีเพียง2รัฐมนตรีว่าการ2รัฐมนตรีช่วย และได้รัฐมนตรีเท่ากับพรรครวมไทยสร้างชาติ ทั้งที่พรรคพลังประชารัฐมีสส40เสียง รวมไทยสร้างชาติมี36เสียง เรื่องนี้มันเคยดีลกัน ก็คิดว่าจบไปแล้ว ดีลเดิมเนี่ยพลังประชารัฐจะได้เก้าอี้2รัฐมนตรีว่าการ3รัฐมนตรีช่วย แต่สุดท้ายกลับโดนเฉือนไป1เก้าอี้คือรัฐมนตรีช่วย ก็ทำให้ลุงป้อมเขาไม่พอใจ อย่างแรงเลยครับ เพราะจำนวนเก้าอี้รัฐมนตรีมันไม่พอที่จะแจกให้กับลูกพรรค เพราะเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการเนี่ยมันก็มีชื่อของน้องชายอยู่แล้วพลตำรวจเอกพัชรวาท ซึ่งเป็นประธานพรรคพลังประชารัฐ และก็ผู้กองธรรมนัสลูกรักซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคจับจองไว้แล้ว ส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยก็มีไผ่ลิกสสกำแพงเพชร ก็อยู่ในบัญชีแล้ว มันก็ทำให้เหลือเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งเก้าอี้ ที่จะให้ขุนพลพลังประชารัฐแย่งกันเองไหนจะมีอาจารย์นฤมลไหนจะมีคุณอะไรสันติพร้อมพัฒน์ ทั้งที่ ลุงป้อมเนี่ยให้สัญญาไว้กับหลายกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐ นะถ้าบอกถ้าไม่ทิ้งกันตอนจะเลือกตั้งถ้าไม่ทิ้งกันก็จะให้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรี เมื่อพรรคพลังประชารัฐได้โควต้ารัฐมนตรีไม่ตรงตามเป้า ซึ่งถูกใช้เป็นข้ออ้าง นะ แล้วก็มีสัญญาณแรงๆกับ Big Brother เนี่ยคือ ลูกพี่ใหญ่คือลุงป้อมเนี่ย สั่งการลับให้สสพลังประชารัฐและสวสายบ้านป่ารอยต่อ มึงงดออกเสียงให้หมดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา งดออกเสียงที่จะโหวตชื่อเศรษฐา แต่เหตุผลเนี่ยเบื้องหลังมันเป็นยังไง มีกระแสข่าวว่า พลเอกประวิตรยังคาดหวังจะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี คาดหวังอยากจะได้เป็นนายกไงเพราะเขาคาดหวังมานานแล้ว นะแต่มันพลิกล็อกเป็นเศรษฐาทวีสิน เพราะมันมีสวสายลุงตู่เฮโลเข้าไปลงคะแนนให้จนได้400กว่าคะแนนไง นี่คือการหักเหลี่ยมโหดกันหรือเปล่า มีการประเมินว่าถ้าเกมเปลี่ยนประวิตรสามารถหยุดเศรษฐาเอาไว้ได้ ดีลการเมืองก็จะต้องนับหนึ่งใหม่ แรงต่อรองของพลเอกประวิตรพลังประชารัฐก็จะเพิ่มมากอีกเท่าตัวเพราะพิสูจน์แล้วว่ามีสวอยู่ในมือเนี่ย มากกว่าสวสายประยุทธ์เขาคิดกันอย่างนี้นะครับ แต่การปฏิบัติการหยุดฝัน ของพี่ใหญ่ คือลุงป้อม มาจากใครครับมาจากน้องตู่ น้องคนเล็ก ถึงแม้จะวางมือทางการเมืองไปแล้ว แต่ป.ประยุทธ์ยังขับเคลื่อนตลอดเวลาใต้ดิน เพียงแต่รู้ว่า จะเร่งเครื่องเวลาไหนจะผ่อนเครื่องเวลาไหน แล้วก็มีกระแสข่าวเข้ามาตลอดว่า ลุงป้อมต้องการผนึกขั้วรัฐบาล188เสียงให้เหนียวแน่น ไม่แตกต่างกันไปไหน คือไม่แตกกันไปไหน แต่พรรคภูมิใจไทยก็ดีรวมไทยสร้างชาติก็ดีชาติไทยพัฒนาก็ดี มันแหกไปก่อนครับ แหกไปก่อนซึ่งมีประยุทธ์เป็นหัวขบวนแตกออกไปก่อน เพื่อไปจับมือกับเพื่อไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก ภายหลังขั้ว188เสียงถูกตีกระจาย พลเอกประวิตรก็พยายามใช้กำลังภายในทุกกระบวนการเพื่อสกัดไม่ให้เพื่อไทยไม่ให้เศรษฐาถึงฝั่งฝัน แต่สุดท้าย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 เป็นไงท่านทั้งหลาย ก็ไม่อาจจะทัดทานเอาไว้ได้เมื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ปฏิบัติการลึกชิงจังหวะ จับมือดีลลับกับ โทนี่และเพื่อไทย เอา36เสียงไปประเคนให้กับเพื่อไทย แล้วก็มีของแถมเป็นสวสายประยุทธ์มาเกินร้อย ก็อย่างที่เราเห็นเสียงเกินร้อยครับ แต่ที่สำคัญครับท่านทั้งหลายภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยกลับเกิด ศึกแตกกัน นะศึกแตกกันอยากจะเป็นรัฐมนตรีทั้งนั้นแม้แต่พรรคแมลงสาบเห็นไหม เขามีมติกันแล้ว ว่าไม่รับเศรษฐาก็ยังมีคนแหกคอก เนี่ยแล้วมันจะตั้งหัวหน้าพรรคได้ยังไง คือตำแหน่งเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครทุกคนเนี่ยผมอยากจะถามว่าเฮ้ยมึงมาเป็นนักการเมืองเพื่ออะไรกันวะ เพื่อเอาตำแหน่งเพื่อเป็นเกียรติบารมีเป็นศักดิ์ศรีกับวงตระกูลหรือเข้ามาแก้ปัญหาประชาชน อย่าตะโกนถามอย่างนี้ เข้ามาเพื่อเป็นเกียรติศักดิ์ศรีกับวงตระกูล หรือเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาประชาชน อ้าวไหนไหนตอบหน่อยสิวะ เวลานี้พี่น้องประชาชนทุกข์ยากยากเข็นมากมายก่ายกอง นะ เวลานี้เรื่องพลังงานเรื่องไฟฟ้าคนโอดโอยจะตายกันหมดแล้ว ไฟฟ้าถูกตัด 200-300 ถูกตัด 200-300 400-500 ถูกตัดเป็นแสนแสนบ้านนะ ไม่มีใครมาเหลียวดูไม่มีใครมาจ้องมองไม่มีใครมาช่วยเหลือ เรื่องพลังงานเนี่ยนะครับ ถ้าศาลซื้อไม่ได้ แน่นอนประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคศิวิไลแน่นอน แต่ถ้าขบวนการตุลาการซื้อได้มันจะเข้าสู่ยุคกลียุคแน่นอน ผู้ที่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนกำลังจะได้รับกรรมที่ก่อไว้นะครับ เพราะว่าศาลเนี่ยให้หน่วยงานรัฐชี้แจงเรื่องไฟฟ้าแพง ผมพาท่านทั้งหลายไปที่ศาล คิดว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอยากให้ตรวจสอบแบบนี้มานานแล้วเหมือนถูก <coughs> ขออภัยนะครับเหมือนถูกเอกชนมัดมือชก เพราะอะไร เพราะนโยบายรัฐที่ผ่านมามันเอื้อประโยชน์แก่เอกชนทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีประสิทธิภาพ นะด้านพลังงานไฟฟ้าสูงระดับแนวหน้าของโลก นะไฟฟ้าบ้านเราไม่เคยขาดแคลน ไม่เคยไฟดับทั้งประเทศเหมือนกับศรีลังกาเหมือนกับลาว เหมือนกับหลายประเทศที่ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศแล้วไม่มีเงินซื้อไฟฟ้า แต่เราดันถูกเอกชน มาแย่งผลิต จนกำลังผลิตเนี่ยมันมีมากกว่า ถามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่4 เท่าตัว แล้วให้ไปรับซื้อไฟฟ้าล่วงหน้า เพราะอะไรเพราะนโยบายภาครัฐที่มึงบิดเบี้ยวที่มึงทำกันมากี่ปีเนี่ย ที่มึงทำกันมากี่ปี ฉะนั้นตอนนี้ศาลอาญาคดีทุจริตรับฟ้องแล้ว เขาสั่งให้สนพ.กกพ.คือ คณะกรรมการกำกับพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตคือกฟผ.แจ้งออกมาค่าไฟแพงมันเกิดจากอะไร พร้อมส่งสัญญาซื้อไฟเอกชนดูมาเอามาให้ศาลดูย้อนหลัง10 ปี ศาลอาญาคดีทุจริตมีคำสั่งให้หน่วยงานอย่างเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิต คณะกรรมการกำกับพลังงานและสนพ.เอารายละเอียดมาดูค่าไฟแพง11 ข้อ นะการจัดส่งสัญญาซื้อไฟฟ้าเอกชนย้อนหลังไป10 ปีให้ศาลพิจารณาใน30 วัน นัดฟังคำพิพากษาวันไหนเดือนหน้า12 กันยา เดือนหน้าเวลา 9:30 น.ฉะนั้นเมื่อเดือนที่แล้ววันที่10 กรกฎาคม ตอนเช้าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ นัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาในคดีอาญาหมายเลขคดีดำอท 65/2566 ระหว่าง นายปริเยศอังกูลกิติผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์ ของพรรคไทยสร้างไทยซึ่งเขาไปฟ้อง เขาเป็นโจทก์นะ แล้วฟ้องนายเสมอใจสุขสุเมธประธานคณะกรรมการกำกับพลังงานกับพวก4คนเป็นจำเลย ในข้อหาเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต หรือปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเกี่ยวกับกรณีค่าไฟฟ้างานนี้เอาผมสรุปสั้นๆเลยแม่งมีติดคุกแน่นอน มีติดคุกแน่นอนที่เอาเปรียบ พี่น้องประชาชน เอาเปรียบพี่น้องประชาชน คือไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันผลิตจากเชื้อเพลิง แก๊สธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับ 70% ที่เหลือ ผลิตจากน้ำมันถ่านหินโซล่าชีวมวลพลังงานลมและซื้อจากเขื่อนลาว แก๊สธรรมชาติราคาถูกในอ่าวไทย คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 43 มาตรา 57 มาตรา 72 แต่กลับถูก ผู้ถูกฟ้อง นะ คือตอนนี้เขาฟ้องไป7 คนแล้วครับ นายกคณะกรรมการพลังงานรัฐมนตรีพลังงานคณะกรรมการกกบกกพคณะกรรมการกฟผกฟผและบริษัทปตท.นี่คือการแปรรูปสมัยคุณทักษิณ เป็นนายก เป็น คนที่นำพลังงานมาแปรรูปเป็นปตท. 51% กระทรวงการคลังถือหุ้น 49% ก็กลุ่มเจ้าสัวของเขา พอถือหุ้นแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีแม่งหมดแล้วใครจะไปซื้อได้ แล้วหุ้นแม่งขึ้นเป็น10 เท่า100 เท่านะ นี่คือผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วในทะเลอ่าวไทยหมดแล้วแก๊สธรรมชาติน้ำมันหมดแล้วมันก็จะไปเอาที่ใหม่ มันจะไปเอาที่ใหม่ที่ไหนครับ ที่ชายแดนจังหวัดตราด ระหว่างตราดกับเขมร ฉะนั้นการเดินทางไปงานวันเกิดสมเด็จฮุนเซนของ เสี่ยแมว ได้มีการคุยกันเรื่องนี้ใช่หรือไม่ เพราะเขาเคยทำ MOU ไว้สมัยคุณทักษิณเป็นนายก แล้วคุณทักษิณก็โดน ยึดอำนาจโดยพลเอกสนธิ หลังจากนั้นสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ทำ MOU กับกัมพูชาอีกแบ่งผลประโยชน์กันเสร็จสรรพ ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่จะไม่แบ่ง มันเป็นของประชาชน มันเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำ แล้วตอนนี้กำลังมีการชงรัฐบาลใหม่ <coughs> ขอไปนะครับ <coughs> มีการกำลังชงรัฐบาลใหม่ <coughs> ให้เปิดพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา กระทรวงพลังงาน ซึ่งคนที่จะได้คุมกระทรวงพลังงานก็คือลูกน้องของ ใครนะครับ ตู่ตาวังโล่นะ คนเก่านะเขาต้องสารงานต่อไง ถามอันนี้มันผลประโยชน์หรือเปล่า เขาจ่อจะชงรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เร่งเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาหวังให้เป็นแหล่งพลังงานในอนาคต เพื่อไทยเขาชูนโยบายเร่งเจรจาพื้นที่ซับซ้อนเพื่อสำรองแก๊สที่มีราคาถูก ผลสุดท้ายมันไม่ถูกหรอกครับ มันไม่ถูก เพราะคุณแปรรูป ทั้งหมด ผลประโยชน์วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนายทุนครึ่งหนึ่ง นะพอถึงชาวบ้าน ค่าไฟฟ้าไม่ก็แพงเต็มที่อีก น้ำมันก็แพง ผมถึงบอกทำได้อย่างเดียวคือยึดมาเป็นของประชาชนโดยตั้งบรรษัทพลังงานไทย เอามา 100% ไม่ต้องไปแปรรูปให้เอกชน เอามา 100% โดยตั้งบรรษัทพลังงานไทย มันยังมีกำไรเยอะแยะแบ่งให้ประชาชนแบบ阿拉สก้าไง ยังมีกำไรเยอะแยะที่จะแบ่งให้ประชาชนแบบ阿拉สก้า ซึ่งหลายประเทศเขาทำแล้วเขาสำเร็จมาแล้ว นะ ผมเอาเรื่องนี้มาคุยเป็นปี่เป็นขลุ่ยในเวทีเลือกตั้ง แต่นั่นแหละเราพรรคเล็ก พี่น้องไม่สนใจ ถ้าทำได้นะครับ อย่าง阿拉สก้าเนี่ยเขาแจกกัน 1,982 เหรียญ US นะ เขาแจกกันประมาณ1,000 กว่าเหรียญ เป็นเงินก็เกือบ 30,000 บาท เขาบอกนโยบายเนี่ยหลายประเทศเอาไปทำมันจะทำให้พี่น้องประชาชนหลุดพ้นจากความยากจน มันจะเป็นการทำให้สร้างโอกาสให้ทุกคนเลือก ทำงานที่ตัวเองถนัด ไม่ต้องพะวงกับรายได้ แล้วก็เป็นทางออกในยุคที่หุ่นยนต์เข้ามามีบทบาท ต่อไปคนตกงานหมดเพราะหุ่นยนต์ เข้ามาทำงานในโรงงานหมดแล้ว พี่น้องไม่เดือดร้อน ได้ผลประโยชน์จากไฟฟ้าจากพลังงานต่างๆแบ่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ฉะนั้นพรรคการเมือง มันต้องมีนโยบายอย่างนี้เข้าไปบริหารต้องเสียสละเพื่อประชาชน ไม่ใช่มึงคิดจะแดกอย่างเดียวกินอย่างเดียวเพื่อเอาผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวพี่น้องประชาชนไม่รู้หรอกครับ ว่านี่คือการหมกเม็ด มันพูดบนเวทีเลือกตั้งได้พอกลับหน้ากลับหลังเห็นมันบอกเฮ้ยมันพูดเพื่อหาเสียง นู่น แม่งกระล่อนอะไรขนาดนี้ แล้วเราจะยึดมั่นถือมั่นอะไรกับระบอบอย่างนี้ คนดีเขามีเยอะที่เขาเทิดทูนระบอบประชาธิปไตย และคุณก็หันกลับไปสู่ระบอบไส้เดือนกิ้งกือคางคกอีก โดยร่วมกับกลุ่มเผด็จการ นี่ผมเรียกระบบไส้เดือนกิ้งกือและคางคกนะ ประชาธิปไตยมึงไม่เป็น เพราะมึงเสียผลประโยชน์มึงหมดไปเยอะกับการเลือกตั้งคราวนี้ ดูแต่ละตัวไอ้ดูแต่ละหน้าสิหมดกันไปเท่าไหร่ 3,000 ล้าน 4,000 ล้าน 6,000 ล้านบัญชีรายชื่อได้มา2ตัว3ตัวได้มา1ตัว ประชาชนเขาไม่เอาแล้ว เขาไม่เอาแล้ว เขาอยากเห็นพรรคการเมืองที่ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชน เขาถึงยุคเขาแล้วครับ อย่าไปหวังอะไรเลยกับรัฐบาล ที่มาจากการผสม เป็นการผสมเหมือนกับ ฝนตกขี้หมูไหล และพวกนี้เชื่อได้ไหมน้ำกลิ้งบนใบบอนมากรอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก ผมไม่เคยเชื่อใครเลย พูดแมบแมบมันก็โกหกแมบแมบไหม เดี๋ยวคลิปเยอะแยะนะผมไม่จำเป็นต้องเปิดหรอก นะ เพียงแต่เอามาบอกให้ท่านไม่ได้คิดจะไปแซะใครโจมตีใครแต่เอาเรื่องจริงมาพูด ว่าให้มึงสำนึกกันบ้างถึงบุญคุณของพี่น้องประชาชน ให้สำนึกถึงบุญคุณเขามอบอำนาจให้คุณไปบริหาร แล้วก็เป็นระบอบประชาธิปไตยไม่ให้คุณไปฉกฉวยตีชิงวิ่งราวลักขโมย หรือให้คุณไปฉกชิง หรือไปตบกระบาลประชาชน แล้วก็เอาอำนาจมาเพื่อแสวงหากำไรให้ตัวเองแบ่งเศษเงินนิดๆหน่อยๆให้ประชาชน บีบให้จนไง อย่างที่เคยทำกันมา ไม่ยอมให้ประชาชนมีตังค์ไม่ยอมให้ชนรวย บีบให้มันจน <laughs> บีบให้มันจน นะเสร็จแล้วพอเขามาแจก ก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่ ว่ารัฐบาลนี้ดีรัฐบาลนี้แจ๋ว นะบีบให้จนแล้วแจกนะ กดให้โง่แล้วรวยแล้วปกครอง บีบให้จนแล้วแจกกดให้โง่แล้วปกครองปล่อยให้ป่วยแล้วรักษาใช้ภาษีที่มึงรีดกันมาสร้างบุญคุณ มันตรงเป๊ะเลยครับ อ่ะ ก็ไม่อยากจะบ่นมากหรอก นะไปเล่นน้ำฝนมา 2-3 วัน ไปตากฝน ไม่เป็นไรหรอก นะก็ มันพอมี กำลังวังชาไม่ค่อยเป็นหรอกครับไอ้หวัดเนี่ย รู้สึกว่าจะ8 ปีเพิ่งเป็นคราวนี้แล้วแต่ก็ไม่ได้มีน้ำมูกไม่มีอะไรเจ็บคอนิดหน่อยแค่นั้นเอง นะก็จะหายแล้วแค่2 วันก็โอเคดีขึ้นเพราะร่างกายก็ แข็งแรงเพราะผมรับประทานเบต้ากลูแคนมันกำลังฆ่าเชื้อที่อยู่ในร่างกายเชื้อราไวรัสปรสิต และสร้างภูมิต้านทานให้เรา พอเราป่วยเราจะหายเร็วนี่คุณภาพของเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปัง นะใครสนใจสั่งซื้อได้หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอนะครับ นะ add ไลน์เข้ามาซื้อ4 ขวดแถมฟรี1 ขวด นะวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ มีเรื่องลึกๆลับๆที่ผมเล่าไม่ทันวันนี้ คือไม่อยากให้มันยาวอ่ะ เพราะว่ามันต้องไปแข่งกับ TikTok เขา TikTok เขา3 นาที5 นาทีผมทำตรงนั้นนะสูงสุดได้10 นาที นะเท่าไลฟ์สดได้ยาวหน่อย นะแต่ก็เหนื่อยหน่อย แต่รายการนี้ก็พยายามกระชับสั้นๆเอาใจความเอาความเดือดร้อนของประชาชน มาไขความให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันเอาความกระล่อนของนักการเมือง นะมาไขความให้พี่น้องได้รับรู้กันได้ตีแผ่ เห็นสันดานในพวกนี้กัน ลาก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ